สวัสดีค่ะ จากทางเพจ Smile Shop ราม2นะคะ แล้วก็จากทาง YouTube เนาะช่อง MYNAT Channel วันนี้จะมารีวิวนะคะ เป็นงานเสื้อวอร์ม เขาเรียกว่าเสื้อวอร์มเอาขอพูดภาษาโคราชเนาะงานเสื้อวอร์มที่ขายมันเป็นงานไง คือเราจะมาอธิบายฟังคือเป็นงานหัว เสื้อวอร์มงานหัวที่เราจัดเซตส่งลูกค้าก็จะมีเซต100ตัวนะคะ เป็นงานหัวล้วนนะคะ คือจะมีแบรนด์ระยะไนกี้พูม่าอะไรเงี้ยที่เป็นแบรนด์ชั้นนำน่ะเนาะมาเดี๋ยวจะให้ดู นี่ที่เราส่งลูกค้านะที่จัดเซตส่งลูกค้าก็จะประมาณนี้โอ้ยมากันเดียวเลย อันนี้เลย กระสอบนี่คือกระสอบ Japan นะคะ บอกไปก่อนนี่คือกระสอบ Japan กระสอบ Japan นี่คืองานเนี่ยงานกระสอบ Japan มันจะดีคนค่อนข้าง limited คือว่ามันจะเป็นงานที่เขาตามหาเนาะถ้าไม่ไปเปิดกระสอบ US มันจะไม่ค่อยมีงานที่เขาตามหากันหรอกค่ะแล้วสภาพใหม่มากนะ สภาพใหม่มากที่เราเอาส่งลูกค้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นงานฮิต ที่ดาราใส่นี่ตัวนี้ฮิตนะไอตัวแชมเปี้ยนอะที่ว่าใครใส่ที่ว่าดังๆอะ
อืม
นี่ แล้วเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงที่ถ้าลูกค้าแบบว่าทักมาเพื่อจะจัดงานเซ็ตให้หน่อย100ตัวอะไรเงี้ยแล้วจะบอกหนูว่าจะเอาแบรนด์นู้นจะเอาแบรนด์นี้เอาแบบนี้ได้ไหมฉันขอตัวแบบนี้ได้ไหมรอบหน้า หนูบอกเลยนะมันคือมีโอกาส 0.000% เพราะว่า มันเป็นงานมือสองเนาะเป็นงานเปิดกระสอบการเปิดกระสอบมันทำกล่องสุ่มอะพี่แล้วได้หรือเปล่าบอกเลย100กระสอบบางทีก็มาตัวเดียวมากระสอบเดียวเนี่ย นี่คือเสน่ห์ของมือสองคือความ limited นะคะ คุณไม่สามารถจะบอกได้ว่าเฮ้ยรอบนี้จะเอาตัวนี้รอบนี้เอาไม่ได้นะคะมัน คือแต่ว่าขอให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า ถ้าหนูเปิดกระสอบแล้วเจอตัวสวยหนูให้ลูกค้าแน่นอนหนูไม่ได้เก็บ
อืม
พูดตรงให้ลูกค้ามั่นใจข้อนี้ได้เลย แล้วก็คิดว่าจะเอาอันสวยที่สุดแต่แหละให้ลูกค้าก็ใหญ่เขาก็มาซื้ออีกไงถึงอยากเอาตัวสวยๆนะตัวเนี้ย มั่นใจได้เลย อ่ะพี่ตามมาถ่ายลักษณะงานใกล้ๆงานที่เราส่งจะเป็นประมาณนี้นะหัวซิปอะไรคือพร้อมเรียบร้อยเนาะพี่ตั้ม
อืม อืม
คุณแค่มีหน้าที่ไปไล่เองก็ได้ แต่ว่าในอนาคตเราจะมีทำเป็นแบบเหมือนเป็นการขายส่งเดี๋ยวจะมาคุยกันมาก่อน
เดี๋ยวนะ
อนาคตจะมีเป็นการขายส่งแบบประมาณว่าเอาสินค้าไปขายใช่ไหมพี่ตั้มไปขายแล้วทีเนี้ยสมมติว่ามันขายไม่ออก เอากลับมาคืนเพื่อเปลี่ยนเอาสินค้าใหม่ไปเหมือนเป็นการขายแบบเครือข่ายนะ
อืม อืม
อนาคตเราจะทำเรากำลังเริ่มตอนนี้เรากำลังแบบเอาของมาสต็อกของ
คิดโปรเจกต์อืม
การเป็นโปรเจกต์ ซึ่ง พูดเลยว่าโปรเจกต์นี้มันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นเลยในอนาคต
อืม
คือคุณเอาไปขาย เอามาขายไม่ออก5หรือ5ตัว10ตัวเอามากลับมาคืนก่อนเอากลับมาคืนก่อนเดี๋ยวฉันจะเอาของใหม่ไปให้แกไปขายเพื่อแกจะได้ของสวยไปขายตลอด
เอากลับมาเออ เออ อืม
ใช่ไหม คือต้องทำแบบนี้คือการหมุนเวียนหมุนเวียนหมุนเวียนสินค้า อนาคตเราเจอกันแน่
อืม
ติดตามได้ทางอุ้ยเรื่องนี้ไม่เร็วเลยเอาตรงฝั่งนี้อีกนิดนึง แม่ค้าสมาธิสั่นคิดอะไรได้กันได้ตอนนั้นคือมันสดนะมันเลียวนะพี่ตั้ม
<laughs> อ้าว อ่า
พูดตามตรงว่าหนูเลียวมาก
อ่า
เลียวสด
ไป
สดจัดวันแล้วก็ไปเนี่ย
อืม
เป็นงานแถบแถบแบบนี้ฟูมามิซูโน่เป็นแบรนด์ชั้นนำขอให้รู้เลยเป็นแบรนด์ชั้นนำ
เอาเมื่อกี้ยังอธิบายเลยเอาอธิบายก่อนต่อ
อ่ะ เลียวเลียวๆนะ
เออ
เลียวๆคืออธิบายก็คือว่าต่อไปมันจะเป็นการขายแบบนี้ก็เหมือนแบบธุรกิจเครือข่ายเนาะพี่เอาไป100ตัว เอาไปเถอะ100ตัว100ตัวพี่ขายพี่บอกว่า50ตัวมันเก่าลูกค้าเห็นบ่อยแล้ว
อืม
เอาพี่กลับเอากลับคืนมาพี่เอาของใหม่ไป
อืม
เออ ที่ทำอย่างนี้เพราะว่าอยากให้ลูกค้าเปลี่ยนหน้าผาไปเรื่อยๆเนาะเปลี่ยนหน้าผาไปเรื่อยๆเปลี่ยนแต่ว่าลูกค้าก็ต้องอันนี้ก็เรานะ
อืม
อันนี้อย่าเล่นเลยก็เรานะสมมติว่าไปเอาว่านี่มาเปลี่ยนจำได้
เราจำได้ เราจำได้เรามีวิธี
จำได้แน่นอนจำได้แน่นอนมีวิธีการแน่นอนจำได้เฮ้ยเอาของร้านมาเปลี่ยนหรือเปล่าไม่ใช่ว่าหูเอาไปแต่ตัวสวยๆไว้ขายแมงมุมเราแล้วจะตัวขี้เหร่ก็มาเปลี่ยนอีกแม่อย่าทำตัวไม่น่ารัก
เออ โอเค
โอเคขอฝากไว้ด้วยเพจ smile shop ราม2เดี๋ยวเราจะแนบเขาเรียกว่าอะไร
แนบลิงก์
แนบลิงก์ไว้ให้แล้วก็เนี่ยผ่านทาง YouTube เนี่ยคือเห็นถ่ายสวยไร้สาระแล้วนี่เห็นมาทำมาหากินเนาะ
อืม
เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ